โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINEเกมส์เศรษฐีนะครับ มีอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ Victory สุดแกร่งนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ ไดออนนะครับ แล้วก็ดาร์คไดออนนะครับ เป็น skill นะครับ เคลื่อนย้ายทันทีนะครับ ไปยังพื้นที่ว่างนะครับ ปลูกเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็ชาร์จพลังงานครับ แล้วก็ติดตั้งสวนองุ่นนะครับ ก็วิธีการตามหาก็ ต้องสะสมครับ นี่ครับ ปุ๋ยนะครับ A นะครับ1ใบนะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับ A นะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ ต้นอ่อนนะครับ A 1ใบนะครับ แลกเป็นบัวรดน้ำลึกลับนะครับ แล้วก็ป่าลึกนะครับ แบบสุ่มนะครับ แล้วก็สะสม บัวรดน้ำ A บวกนะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ ป่าลึกนะครับ1ใบนะครับ A บวกนะครับ แลกเป็นนี่ครับ ฟอเรียนะครับ S นะครับ แล้วก็ต้องสะสมฟอเรีย S นะครับ3ใบนะครับ S นะครับ แลกเป็น ไดออนนะครับ ก็ต้อง สะสมนะครับไดออน S บวกนะครับ แล้วก็ฟอเรียนะครับ S 2ใบนะครับ แลกเป็นดาร์กไดออนนะ โอ้ S นี่ต้องสะสม5ใบอ่ะ อย่างเยอะ มีเว้นแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ สะสมบัวรดน้ำนะครับ A บวกนะครับ5ใบนะครับ แลกเป็นตัวละครสุดฮิตนะครับ มีบียอนลังนะครับ ไว้มูฮุนนะครับ มิเนอร์ว่าในชุดว่ายน้ำครับ ลูน่านะครับ เกรซนะครับ เจ้าชายลุยนะครับ ลูกะ คิริน ตามนี้เลยนะ อีเวนต์เล่นก็ทัวริซึมก็ แพ็กการ์ด ไดออนนะครับ บวก1นะครับ ลายก็แพ็กการ์ดไดออนบวก1นะครับ ทริปเปิลก็แพ็กการ์ดไดออนบวก1นะ เล่น1ครั้งก็ได้แพ็กการ์ดไดออนบวก1นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วิธีการตามหาก็ต้อง ใช้แพ็กสุ่มนะครับ เป็นแพ็กการ์ดนะครับ แพ็กการ์ดไดออนบวก5นะครับ200เพชรนะครับ ถ้าเราซื้อนะ มันจะแถมแพ็ก ฟรีมา1ใบนะครับ เดี๋ยวลอง ซื้อให้ดูนะครับ โอ้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ อ่ะซื้อต่อ โอเคมีแลกอมดาวด้วยครับ 4,000 อมดาวนะแลกแพ็กการ์ดนะครับไลออนบวก5นะครับ ถือว่าแพงอยู่นะ อ่ะจะดูว่ามีอีเวนต์รวมไหม ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับ ก็ต้องสะสมไปนะ อ๋อมันแถม10ครั้งด้วยนะครับเป็นการ์ดนะ ใครอยากเล่นฟรีๆก็เอาไปเล่นได้นะ โอเคมีเว้นใช้เพชรด้วยนะครับถ้าเราใช้เพชร200มันจะแถมนะ นี่ครับเล่นเปลี่ยนที่อารีนาน้ำแข็งนะครับได้เพชร เป็นรูปบาทรวมดาวนะครับ มาล็อกอินนะครับเป็นรูปเต่าผึ้งนะครับ ดีอยู่นะแถมลูกเต๋าด้วย ใช้200เพชรนะครับก็นี่ครับ200ตามนี้นะ เดี๋ยว โอเคแลกได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาแลกกันดีกว่า โอเคบัวรดน้ำ ป่าลึก บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ นี่ครับเขาขาดเยอะเลยเนี่ย ต้องมี เป็นปะปันเพชรนะครับถึงจะแลกได้เนี่ย ก็ตามนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นภารกิจแล้วกันนะครับ อารีนาน้ำแข็ง หนึ่งหมวดแชมเปี้ยนเนี่ยเข้าเกม แมปไม่ได้โหลด ออกก่อน เอ้าทำไมเข้าหมวดอาร์เคเลยอ่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอสมาเล่นดูนะครับเวลาก็เยอะแล้วครับ สำหรับวันนี้เอสขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ